ครับสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นนะครับจะมาทุกท่านมาชมบ้านชั้นเดียวนะครับสไตล์ tropical อีกหลังหนึ่งของบริษัท Goodhome Builder นะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับยกพื้นสูงฟังก์ชันข้างในเนี่ยประกอบด้วย3ห้องนอน2ห้องน้ำเป็นบ้านสไตล์พื้นถิ่นประยุกต์นะครับทาด้วยสีน้ำตาลอ่อนๆแล้วก็ตัดด้วยสีเทาบริเวณตัวฐานของตัวบ้าน บ้านหลังนี้จะมีฟังก์ชันพิเศษก็คือว่าจะมีชานของตัวบ้านตรงนี้เป็นพื้นที่ที่สำหรับมาประกอบกิจกรรมนั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารหรือว่าพูดคุยสนทนากันระหว่าง ญาติพี่น้อง เดี๋ยวฟังก์ชันข้างในมีอะไรบ้างเนี่ยผมจะพาทุกท่านนะครับเข้ามาไล่เรียงไปทีละส่วนนะครับเดี๋ยวเชิญตามผมมาเลยครับ ตัวบันไดนะครับจะปูด้วยกระเบื้องดินเผาผิวหยาบชนิดกันลื่นนะครับ ขึ้นมาข้างบนเนี่ยถัดมาก็จะเป็นเฉลียงนะครับบริเวณเฉลียงตรงนี้จะมีจุดที่โชว์ก็คือเสาคู่หน้าบ้านนะครับจะโดนกรุผิวด้วยหินทรายเทียมนะครับเคลือบด้วยA100นะครับกันความชื้นแล้วก็กันเชื้อรานะครับต่อจากเฉลียงนะครับเดี๋ยวเชิญเข้ามาชมข้างในบ้านนะครับ ทางเข้าประตูด้านหน้าจะเป็นประตูขนาดใหญ่นะครับเป็นประตูอลูมิเนียมอบขาวกระจกใสสีเขียวนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับเหมาะสำหรับที่จะ ขนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่เข้าภายในบ้านได้สะดวก โถงของตัวบ้านนะครับตรงนี้จะโดนออกแบบไว้ให้มีความกว้างนะครับกว้างพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยฝ้าหลุมนะครับแล้วก็ตัวโถงเองเนี่ยจะเป็นตัวกระจายฟังก์ชันต่างๆนะครับเป็นการกระจายฟังก์ชันไปที่ชานตัวนอกบ้านนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูชานตัวนอกบ้านก่อนนะครับตัวชานตัวนอกบ้านเนี่ยจะเป็นชานที่มีความกว้างขนาด3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับตัวชานของบ้านเนี่ยเหมาะกับที่จะเป็นพื้นที่ที่จะประกอบกิจกรรมก็คือนั่งทำกิจกรรมนั่งเล่นพักผ่อนหรือว่าตั้งโต๊ะอาหารเล็กๆนะครับเอาไว้ทานกันในครอบครัวได้ซึ่งตัวชานของตัวบ้านเนี่ยนะครับมันจะลิงก์กับตัวโถงเมื่อกี้นะครับแล้วก็เข้าไปสู่ตัวห้องครัวที่อยู่หลังบ้านนะครับ ห้องครัวที่อยู่หลังบ้านนะครับจะเป็นห้องครัวพร้อมด้วยชุด เคาน์เตอร์ครบชุดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเคาน์เตอร์นะครับซิงค์น้ำแล้วก็ตู้แขวนนะครับตู้แขวนข้างบนเนี่ยก็สามารถเก็บตัวแก้วน้ำหรือว่าตัวอาหารของกินนะครับของขบเคี้ยวได้ข้างล่างเนี่ยสามารถเก็บของที่มีน้ำหนักนะครับอย่างเช่นพวกจานนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำหรับเอาไว้ service นะครับ service ท่อของตัว ซิงค์น้ำนะครับ ห้องครัวเนี่ยเราระบายอากาศนะครับด้วยหน้าต่างบานสไลด์นะครับเป็นบานสไลด์ตรงนี้แหละครับเป็นบานสไลด์ที่มีขนาดความกว้างที่เหมาะสมนะครับทำให้การระบายอากาศภายในห้องครัวเนี่ยค่อนข้างที่จะ flow ไหลออกนอกบ้านไม่ตีย้อนกลับไปภายในบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ส่วนของ Master Bedroom นะครับที่เป็นตัวสำคัญของตัวบ้านนะครับเป็นห้องนอนสำหรับพักผ่อนของตัวเจ้าของบ้านเองนะครับเวลาไปทำงานเหนื่อยๆหนักๆมาเนี่ยกลับมาที่ห้อง Master Bedroom นะครับก็จะพร้อมสำหรับพักผ่อนเลยก่อนที่จะเข้าไปในห้องนอนผมขอพูดถึงรายละเอียดก่อนนะครับตัวประตูของตัว Master Bedroom แล้วก็ประตูภายในบ้านทั้งหมดนะครับจะเป็นประตูบาน UPVC นะครับวงกบก็เป็นไม้นะครับ Master Bedroom ตรงนี้นะครับเป็นห้องที่มีความกว้างมากพอสมควรเลยนะครับสามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้อย่างลงตัวนะครับไม่แคบวางตู้เสื้อผ้าได้ด้วยนะครับแล้วก็มีการ flow อากาศที่ดีจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นทิศทาง ด้านข้างของผมเนี่ยจะมีหน้าต่างนะครับเป็นบานสไลด์ขนาดใหญ่เลยนะครับตรงนี้เพื่อให้เกิดการระบายอากาศที่ดีแล้วก็ได้แสงธรรมชาติด้วยทำให้เจ้าของบ้านที่อยู่ในห้องบริเวณห้อง Master Bedroom เนี่ย ได้เกิดความรู้สึกที่โปร่งโล่งสบายในห้อง Master Bedroom นะครับจะมีความพิเศษก็คือว่าจะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ ภายในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีสุขภัณฑ์นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับครบครันนะครับจะเป็นอ่างล้างหน้าพร้อมชุดเคาน์เตอร์นะครับแล้วก็ชักโครกนะครับสายฉีดชำระแล้วก็ตัว rain shower แล้วก็ตัวแขวนผ้าตรงนี้เราจัดให้ครบชุดนะครับอำนวยความสะดวกได้เรียกว่าได้อย่างครบถ้วนเลยนะครับ เดี๋ยวถัดมาเราไปดูห้องนอนที่เอาไว้ใช้สำหรับรับรองแขกนะครับ บ้านหลังนี้นะครับจะมีห้องนอนสำหรับรับรองแขกอยู่ที่2ห้องด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมเปิดตัวอย่างให้ดูสักห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวห้องนอนสำหรับรับรองแขกเนี่ยจะเป็นห้องนอนที่เหมาะสำหรับการจัดวางเฟอร์นิเจอร์เตียงที่มีขนาด 3.5 คูณ 4 หรือเอาโทษที 3.5 หรือ 4 ฟุตนะครับสำหรับเตียงนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องนอนสำหรับ รับรองแขกหรือ Master Bedroom นะครับจะมีระบบปลั๊กทีวีให้หมดนะครับเรียกว่าครบชุดอยู่ได้อย่างสบายนะครับ นี่ก็เป็นบ้านสไตล์ tropical อีกหลังหนึ่งของ Goodhome Builder นะครับที่มีการใส่ใจในรายละเอียดนะครับบ้าน tropical ที่มีชานสำหรับทำกิจกรรม บ้าน tropical ที่มี master bedroom ที่เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ แล้วก็มีห้องนอนรับรองสำหรับแขก ก็สำหรับผู้ที่มีความสนใจที่จะสร้างบ้านนะครับติดต่อได้ที่ Goodhome Builder นะครับผ่านทาง Facebook ก็ได้ Line ก็ได้ หรือแม้กระทั่ง YouTube ก็ดีนะครับยังไงฝาก บริการของ Good Home ไว้ด้วยนะครับยินดีบริการด้วยใจ Goodhome Builder ครับติดต่อได้ขอบคุณมากครับ
ยินดีบริการด้วยใจ ถ้าคุณต้องการมีบ้านหลังใหม่ สร้างบ้านสวยให้สุขสม กับ Goodhome Builder